โอเคครับผมก็สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นวันเกิดของผมนั่นเอง อืม ก็อายุร้อยขวบแล้ว <laughs> อายุมากมากมากไปแล้วนะตอนนี้นะครับ แต่ก็ อืม มีสิ่งที่ไม่ดีเหมือนกันก็คือหมาผมโดนรถชนนั่นเอง อยู่ด้วยกันมาต้องหลายปี เกิดอุบัติเหตุซะได้นะครับ ก็ไม่เกี่ยวกับเกมนะครับ แค่บ่นเรื่องส่วนตัวนิดหน่อยนะครับ อืม รอบนี้เราก็จะมารีวิวนะครับสำหรับเดือนที่เจ็ดที่เราได้ทำการเล่น ไอ ดี นี้มาตั้งแต่แบบเนิ่นนานเนาะก็ในที่สุดก็ถึงเดือนที่เจ็ดแล้วนะครับว่ามันมีตัวไหนปั้นอะไรบ้างยังไงนะครับ การวิวัฒนาการเป็นยังไงบ้าง ผมก็จะลงทุกรายเดือนนะครับ เพื่อเป็นแบบอย่างหรือว่าเป็นตัวอย่างหรือว่าเป็นแนวทางนะครับในสำหรับสายฟรีเนาะสำหรับซีรีส์นี้นะครับโอเคครับ แล้วก็มาเริ่มกันที่อันดับแรกนะครับ เดือนที่แล้วเดือนที่หกเนาะเราก็อยู่กันแค่เลเวลห้าสิบห้าตอนนี้ก็เลเวลห้าสิบแปดแล้วนะครับคือที่มันเพิ่มมาเยอะหน่อยเพราะว่าผมอัดขวด อี เอ็กซ์ พี ที่ได้จากพวกภารกิจอะมีภารกิจมั่งมีแจกมั่งมันก็เลยทำให้แบบผมอัดได้แบบประมาณครึ่งเดือนเลยอะขวด อี เอ็กซ์ พี อะแต่ผมก็ไม่ได้เล่นตลอดนะเนี่ยมันก็จะได้จาก part พวกประมาณนี้นะครับ booster เนี่ยเออผมก็จัดยัดไปหมดเลยนะครับสำหรับเดือนนี้นะส่วนเพชรผมตอนนั้นมี เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบหก นะครับ โอ้ เกือบเท่ากันเลยวะ ตอนนี้มันก็หายไปแล้วนะครับ ประมาณ หกพัน เพชรได้หายไปแล้ว เพราะว่าผมไปสุ่ม สุ่มเกียร์ของอีเวนต์นี้นั่นเอง อืม นะครับ ก็คือสุ่ม สุ่มไง สุ่มแบบ ตอนแรกผมคิดว่าใช้ เจ็ดพัน แต่สรุปก็ใช้แค่ หกพันหกร้อยแปดสิบ เพชรนะครับ โดยการที่ทุกครั้งที่เราได้มาเนาะ เราก็ได้กล่องมาเนี่ยเราก็มาสุ่มพวกตรงนี้เลยนะครับ คือแบบเปิดกล่องเลยนั่นเองไม่ต้องรอให้ครบนะ มันก็จะช่วยประหยัดเพชรได้ค่อนข้าง พอสมควรสักนิดนึงอะเออ นิดนึงก็ถือว่าประหยัดสำหรับสายฟรีแบบเราเนาะ ส่วนต่อไปนะครับ ก็อย่างที่สามก็คือการอัปเกรดนะครับ ผมก็อัปเกรด max ตลอดไม่ให้พลาดแม้แต่ครั้งเดียว แต่เงินก็เริ่มไม่พอแล้ว ถ้าขึ้นเลเวลห้าสิบเก้าผมก็คิดว่าตังค์น่าจะแบบร่อยหรอ เพราะว่ามันก็ใกล้จะเลื่อนแล้วเนี่ย เออ อีกนิดเดียวก็เลื่อนแล้วนะครับผมว่าไม่ทันแน่เลยว่ะ หาตังค์ไม่น่าทัน น่าจะแบบล้นอะเออ เพราะว่าตังค์หมด ตังค์หมดก่อน <laughs> ยิ่งเราเลเวลเยอะมันก็ใช้เงินเยอะในการอัปเกรดนะครับ อืม ก็ตังค์อันดับที่อันดับที่สี่นะครับ ก็ตังค์จากหนึ่งร้อยห้าสิบแปดล้านก็เหลือแค่สิบสามล้าน เพราะว่าผมอัพหมดแล้ว อัพอย่างเดียวเลย อัพตัวกับอัปเกรดฐานเนี่ย อัปเกรดพวกแร่อะไรพวกนี้เนาะ ก็อยู่ประมาณนี้โอเคครับ ต่อไปก็กิลเนาะ กิลรอบที่แล้วเราอยู่ rank เงินนะครับ อยู่ที่อันดับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ตอนนี้ก็ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบแปด แล้วก็ขึ้นมาค่อนข้างไกลมาอีกนิดนึงนะครับ ก็อีกไม่นานก็อาจจะ rank Gold แต่ผมก็คิดว่าอาจจะยากอยู่ เพราะว่าคนออกเข้ามันก็ยังเรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆ ยังไม่นิ่ง ยังไม่นิ่งเท่าไหร่ มันก็เลยประมาณนี้นะ ส่วนเหรียญผมไม่นับได้ไหม เพราะว่ารอบที่แล้วเราซื้อไปแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เก็บใหม่ก็จาก สองหมื่นห้าพัน มาเป็น สองหมื่นหกพัน แล้วนะครับ โอเค ต่อไปก็ stage หลักนะครับ อืม stage หลักเนาะ อยู่ด่านไหนก็พูดง่ายๆว่าไม่เล่นครับ อยู่ด่านเดิม <laughs> อยู่ด่านเดิม คือถ้าผู้เล่นใหม่ทางที่ถ้าเล่นนะ ถ้าเล่นให้ครบนะครับ ก็คือต้องทำอันนี้ให้ครบร้อย มีผมนี่แหละที่ยังไม่ได้ทำเพราะว่ายังไม่ได้มาเล่นเลย เพราะว่าผมเล่นแค่แบบ quest หลักๆอย่างเดียวไง quest ภารกิจประจำวันไม่แบบ ยังไม่ได้มาเก็บนอกรอบนะครับ เออ ถ้าอันนี้เต็มมันก็จะดีกว่านี้นะครับ โอเค แล้วก็ต่อไปก็ เป็นเหรียญเพิ่มศักยภาพนะครับ อืม แล้วก็ไล่เรียงกันไปที ทีละนิดเนาะ โอ้ รอโหลดแป๊บนึง อืม <laughs> นะครับ เหรียญฟ้าฝั่งซ้ายสุดผมจะเรียงฝั่งซ้าย ไปทางขวานะ ก็จะทีเดียวเลยนะครับ ฟ้าก็ ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ก็ขึ้นมาแล้วเป็น หกร้อยเก้าสิบ นะครับ ส่วนแดง ห้าร้อยหกสิบห้า ผมก็ขึ้นมาเป็น หกร้อยแปดสิบหก ส่วนน้ำเงินนะครับ จาก ห้าร้อยสามสิบ ก็เป็น หกร้อยสามสิบสี่ โอ้โห เพิ่มมาเกือบร้อยเลยเนี่ยเนี้ย ส่วนม่วงนะครับ สี่ร้อยแปด ก็เพิ่มมาเป็น ห้าร้อยสิบสาม นะครับ อันนี้ก็ร้อยเหมือนกัน ส่วนเหลืองนะครับ สี่ร้อย เอ้ย สามร้อยเจ็ดสิบสาม ก็ขึ้นมาเป็น สี่ร้อยห้าสิบห้า ก็คือเพิ่มมาประมาณ โอ้โห ร้อยทุกอันเลยนะครับ ร้อยบวก เออ มีแค่อันแรกนะครับ ฟ้าที่ไม่ถึงร้อยเนาะ ขึ้นมาเกือบร้อยเท่านั้นเอง เหรียญพวกนี้เราก็สามารถเอาไปใช้ในอนาคตข้างหน้าได้นะครับ แต่ ค่าไอ้ตรงนี้เรายังน้อยอยู่เลยไง มันก็เลยแบบยังไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ยังแบบยังไม่ได้ใช้จริงจังนะครับ โอเคครับ ต่อไปเราก็ไปดูกันที่กบฟ้าดีกว่าเนาะ ว่าเรามีเท่าไหร่นะครับสำหรับ ไอ ดี นี้ กบฟ้า กบฟ้า มี สามสิบสอง นะครับ เดือน หก เดือนที่แล้วผมมี สี่สิบเอ็ด ตอนนี้มี สามสิบสอง ก็คือผมได้ทำการอัพ เอนจิ นะครับ มันต้องเรียกว่า Engine ดิ เออ <laughs> ผม ผมชอบติดคำว่า Engi คือเราได้อัพ Engine ไป ยี่สิบ ตัวนะครับ มันก็เลยทำให้เหลือ สามสิบสอง ตัวนะ ทำให้ สรุปก็หายไปแค่ สิบ ตัว เพราะว่าเราหาคืนแล้วอีก สิบ ตัวไง เออ ประมาณนั้นนะครับ จาก สี่สิบเอ็ด ก็เหลือ สามสิบสอง ประมาณนี้ หาคืนประมาณ เก้า เก้าสิบ ตัวนี่แหละประมาณนี้ ผมขี้เกียจบวกละ <laughs> โอเคครับ ต่อไปก็ดูไปที่กบม่วงนะครับ กบม่วงจากเดือนที่แล้วเรามี ห้า ใช่ไหม พอผมบ่นว่าหากบม่วงยาก ฟึบเดือนนี้มาเพิ่มอีก ห้า เลยก็เป็น สิบ ก็ถือว่าเร็วขึ้นเยอะเลยครับ เออ ต้องบอกว่าเร็วขึ้นเยอะมาก เพราะเดือนที่แล้วเราหาได้น้อยจริงๆ เออ แป๊บแบบต้องนานอะ ต้องนานได้แค่เนี้ย เออ แต่ตอนนี้ก็หาไวขึ้นแล้ว เกมน่าจะรับ feedback feedback จากผมเองนี่แหละ เออ ผมก็โทรบอก จี เอ็ม เลยว่าให้เพิ่มกบม่วงหน่อย เพราะว่าคนจะไม่เล่นแล้วนะ เพราะว่ากบม่วงหายากเหลือเกิน <laughs> เขาก็เลยเพิ่มมาให้นะครับ โอเคครับ ต่อไปก็ลำดับต่อไปก็เป็นอันดับ เฮ้ย ต้องบอกว่าเป็น เขาเรียกอะไร เป็นหัวข้อที่ สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ด ก็คือเกียร์นะครับ เกียร์ของเรานั่นเอง จากรอบที่แล้วนะครับ เรามีแค่ หมวกหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ หูฟังอีกหนึ่งชิ้นก็จะเป็นสองชิ้นนะครับ แต่ตอนนี้เรามี โอ้โห เยอะมากครับ คือใช้คำว่าเยอะมากเลยที่ใช้ได้ ก็จะมีร่มหนึ่งนะครับ แล้วก็ ไม้คทาคู่ใจอีกบึ้มบึ้มอีกสี่นะครับ แล้วก็มีกรรไกรเดอะริปเปอร์อีกสองนะ เห็นไหม สี่ห้าหกเจ็ดนะครับ เจ็ดไม่พอนะครับ มีหน้ากากลูโดเข้ามาแปด เสื้อเอนจิเก้า เสื้อเอนจิสอง สิบ ถุงมือสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า โอ้โห ตอนนี้เราก็มีทั้งหมดประมาณสิบห้าเกียร์นะครับ ที่ใช้ได้เลยนะครับ เออ จากที่แบบใช้ได้แค่สองชิ้นอะตอนเนี้ยใช้ได้สิบห้าชิ้นนะเออ ผมนับผิดไปว่าเดี๋ยวนับใหม่ก่อน <laughs> อันแรกเรามีหก เจ็ดชิ้นนะครับ ส่วนโล่เรามีเท่าไหร่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดชิ้น อ่า เก้า เก้ากับหก สอง สี่ หก เจ็ด อู้ ก็เป็นประมาณสิบหก เออ ตีไปสิบหกชิ้นนะครับ ที่ใช้ได้ ใช้ได้แบบใช้ได้ดีเลยนะ เออ สิบหกชิ้นนี้นะครับ ส่วนนี้ที่ผมยังไม่นับก็มันก็ยังไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่ก็ใช้ได้ งั้นก็สิบเจ็ดละกัน เออ เพราะว่าผมใช้สำหรับบาวช้างอยู่แล้วนะ เออ สำหรับเกียร์ รองเท้าลีโอนาร์ดนะครับ เพราะว่าใช้ได้ดีเลยทีเดียวเชียว เออ อันนี้ผมไม่ได้นับด้วย เออ นับดีกว่า งั้นก็ถือว่าใช้ได้ไปบึ้มๆเลยละกัน แปด อันนี้แปด อันนี้สอง สี่ หก อันนี้ก็แปดเหมือนกัน สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบแปด ประมาณสิบแปดชิ้นนะครับ อืม เกียร์เจ็ดดาว แปดดาว คือใช้ได้เลยนะ คือแบบโคตรดีอ่ะ คือเกียร์เราแบบมาไกลมากนะครับ ส่วนอันดับที่สิบสองก็คือ rank นะครับ rank ทุกทีแล้วยืน ทุกการ re-rank อยู่ที่โกสามนะครับ สำหรับหกเดือนที่แล้ว ก็คือเดือนที่แล้วนะครับ หลังจากหกเดือนนะเรายืนแค่โกสาม แต่ณปัจจุบันเรายืนโกหนึ่งได้ครับ เออ ก็คือทีมผม มัน def โหดขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะหลุด meta วันไหนนะครับ พอมันหลุด meta เดี๋ยวอาจจะเหลือแค่ทองสองเงี้ย เนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ย คือผมก็เล่นเนี่ย คือเอาจริงผมก็เล่นแพ้นะ แต่ผมก็มายืนอยู่ที่ทองสอง เพราะว่าบอทผมก็โหดไง คืออันนี้วันนี้ก็เป็นวันวันพุธเองนะครับ คือมันก็มีโอกาสที่จะไต่ไปโกหนึ่งอยู่แล้ว เพราะว่ามันใช้เวลาต้องวันเสาร์ก็เลยต้องพฤหัสศุกร์เสาร์สามวันน่ะ คือยังไงมันก็ขึ้นถึงอยู่แล้วนะ คือทำให้เราแบบได้เพชรเพิ่มมาเยอะมากนะครับ เท่าไหร่วะผมลืมดูก่อน ดูก่อนนะครับ อาทิตย์ละร้อยนะครับ อาทิตย์ละร้อยก็เป็นสี่ร้อยเลยต่อเดือนนะครับ อืม ส่วนแรงก็ไม่น่ามีปัญหาก็ถือว่าดูดีมากนะครับสำหรับที่ผมเล่นแค่ห้าตัวนี้เองนะ ส่วนหน้าที่สามก็คือปั้นตัวละครเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คือ Engine ของเรานั่นเองนะครับ คือถามว่าใช้ดีไหม โคตรดีเลยครับ Engine เป็นตัวที่ ถ้าเกมเราเกมไหนอะถ้าเรายืนได้ ถ้าเขาไม่สามารถฝ่าเบาช้างผมมาได้ใช่ไหม Engine จะทำการรวบบอสมืด ตัวไหวพริบหรือตัวอะไรอะมาอยู่กลางสนามหมดเลยนะครับ ของฝ่ายตรงข้าม ถ้าโดน skill ของ Engine รวบได้ คือทีมเราโดนไทโยผมฟันหมดอะ เออ แล้ว Engine แล้วตอน Engine รวบใช่ไหม ก็ มี damage ด้วย พอมี damage ฟึบไทโยฟันอีกก็คือเล่นง่ายขึ้นเยอะครับ เออ คือคิดไม่ คือถามว่าคิดดีแล้วไหม ดีมากนะครับ เออ ผมก็ไม่รู้ว่าเกมมันแอบ buff อะไรหรือเปล่า แต่ Engine นี่แบบผ่านเลยตอนเนี้ย คือโคตรเก่ง ถือว่าทีมผมแบบเป็นระดับแบบผมให้แปด แปดอะแปดอะเออ ผมให้แปดเลยตอนเนี้ยแปดเต็มสิบอะแต่บาวช้างผมให้เก้านะ เพราะว่ามันยืนได้ไง แต่หลังๆก็เริ่มยืนไม่ได้แล้ววะคือตอนนี้มันต้องรอแค่เกียร์มาเสริมบาวช้างนะครับ ถ้าเกียร์ดีกว่านี้นะ ผมว่าโหดกว่านี้อีกบาวช้าง งั้นผมตัดไอ้สองเกียร์นี้ออกไปดีกว่า ประมาณสิบหกเกียร์สิบห้าเกียร์ดีกว่าเนาะ เออ ผมว่าสองเกียร์นี้มันยังไม่สุดไง เออ แต่ถ้าแบบเซตอย่างเงี้ย เออ ผมว่าสุดนะ แค่รออีกแค่ชิ้นเดียวชิ้นท้ายนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยโคตรสุดเลยอะสองชิ้นแรกอะเออ แค่หาชิ้นท้ายมาเปลี่ยนนะครับ แต่ของแสงเราก็มีเยอะแล้วก็ไม่ต้องกลัว เห็นไหมเราก็ชิวๆแล้วตอนนี้นะครับ โอเคครับสำหรับต่อไปก็เป็นทีม พี ร้อยนะครับสำหรับที่สิบสี่ พี ร้อยตอนแรกเรามีแค่เจ็ดตัวนะครับ ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ สี่แล้วก็ห้าหกเจ็ดนะครับ ผมได้ปั้นตัวนี้นะครับแจ็คอะไรวะ อ่านชื่ออะไรแมนคิวเลอร์เนี่ยตัวนี้นะครับแจ็คเบอร์เนี่ย เป็นตัวที่แปดของทีมเรานั่นเองก็คือ พี ร้อยตอนนี้ก็มีแปดตัวแล้ว ขอให้อีกสองตัวก็เป็น พี ร้อยแบบสองทีมก็จะชิลแล้วนะครับ เล่นยังไงก็รางวัลคูณสองแล้ว แถมเป็นตัว collabo งี้ด้วยก็เอาไปกด auto ได้สบายนะครับ ของขวัญอะไรคะแนนอะไรก็บวกแบบชิวๆยาวๆอ่ะ คือไม่ต้องซีเรียสอ่ะ ไม่ต้องซีเรียสปาจิงโกะอ่ะ คือตอนนี้ก็ใกล้แบบ ใกล้จะ complete ระยะในการเล่นแล้วอ่ะ พูดง่ายๆว่าเหมือน เหมือนตอนแรกเราก็ยังขรุขระอยู่ไง ตอนนี้คือมันจะเล่นง่ายขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ เออ แต่ถามว่าเกมนี้ใช้ระยะเวลาไหม ใช้ ใช้มากด้วย คือถ้าคนไม่ขยันเล่นแบบ หรือใช้เพชรเก็บไม่อยู่เงี้ย ผมว่ายังไงก็เกิดยากครับ แต่ที่ผมพอมายืนตรงนี้ได้ เพราะว่าต้องยอมนะว่าผมสุ่มแล้วดวงมันดีไง เนี่ย คือผมได้ของพวกนี้คือมันดีจัดเลยอะคือสามารถเล่นได้ยาวๆอะเออ คือเกียร์มันดีแล้วอะมันก็เล่นต่อง่ายเลย ก็คือรอแค่สุ่มตัวครับ คือถ้าตัวออกแล้วก็เล่นแล้วก็ใส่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  แค่นี้มันก็เล่นง่ายขึ้นครับ ก็ถือเป็นแนวทางนะครับสำหรับ เจ็ด เดือนที่ผมเล่นมา ก็ไกลโขอยู่นะ ขึ้นมาโกหนึ่งจนได้นะครับ บางคน เจ็ด เดือนยังไม่อาจจะยังไม่ถึง แต่ต้องบอกนะว่า ไอ ดี นั้นเป็น ไอ ดี ไอ ดี ใหม่ไง มันไม่ได้แบบเป็น ไอ ดี refresh อะคือถ้าไปดู อี พี แรกจะเห็นนะครับว่าตัวของผมมันไก่หมดเลยอะใช้คำว่าไก่เลยนะ ไม่มีแบบตัวแบกเลยอะใช้คำว่าไม่มีตัวแบกเลยจริงๆ คือแบบเป็นตัวแต่ตัวฟรีอะผมก็ค่อยๆปั้นมาค่อยๆเล่นมา มันก็เลยแบบอาจจะช้าหน่อย แต่ก็มาถึง แต่บางคนมันอาจจะเป็น ไอ ดี ที่รีหาตัวที่ดีที่สุดมาแล้วอย่างเงี้ย อย่างบางคนอาจจะรีหาคู่เทพอย่างลูโดกับเอนจินนะครับ เห็นไหมสองตัวคราวนี้ก็จะเล่นง่าย แต่ของผมไม่ใช่ไง ของผมมันไต่ ไต่ระดับมาจริงๆ มันก็เลยแบบเป็นประมาณนี้ มันก็เลยยากหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่แย่นะครับสำหรับการเล่นเจ็ดเดือน ผมก็คิดว่าไม่แย่นะ ที่ได้มาขนาดนี้นะครับ ก็ ใครมีอะไรก็สอบถามก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับอืมเดี๋ยวผมก็จะดูแล้วก็ เดี๋ยวตอบให้ได้บางอย่างผมตอบได้ผมก็ตอบแต่เรื่องลึกผมไม่ผมไม่รู้นะครับเรื่องลึกๆอะอย่าง collabo ตัวไหนเก่งตัวไหนไม่เก่งผมก็ไม่รู้ครับเดือนหน้าจะมาตัวอะไรผมก็ไม่รู้ครับ ผมก็แค่เป็นผู้เล่นธรรมดาเหมือนกันนะครับประมาณนี้ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ